เรียบร้อยครับปิดตำนาน CB500X ของช่องเราครับ ไปแล้วเรียบร้อยหลังจากจอดนานนะช่วงโควิด ไม่ได้ออกทริปที่ไหนก็เลยตัดสินใจขายไปเลย ก็ มีพ่อค้า มาให้ราคาวิ่งมาไกล นะครับก็ขอ รถไปก็เลย ปล่อยไปดีกว่าดีกว่าจอดน้องไว้ทิ้งไว้ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะ ก็เสียดายครับเสียดาย บรรยากาศเก่าๆนะที่เคยพา รถคันนี้วิ่ง <laughs> พารถคันนี้วิ่งไปนู่นไปนี่ครับก็ขอขอบคุณ มันเช่นกัน นะเดี๋ยวแนะนำอีกรอบหนึ่งดีกว่าสำหรับรถตัวรถคันนี้นะรถปี 16 ครับ CB500X ปี 16 ปี 3 ใบของ K2 Pro เป็นตัวสไลด์ล็อกนะกดเร็วกดง่าย แล้วก็มี crash bar บนล่างของ P-Tech นะครับที่ติดลงไปสปอตไลท์คู่หน้า 18 วัตต์มีเดินไฟไว้ 2 ชุด นะครับกระเป๋าติดถังหน้าโมโตวูฟ เสียดายเสียดายเสียดาย แล้วหลังจากนี้ไงต่อ
หลังจากนี้ก็เรียนให้จบ แล้วก็ค่อยซื้อคันใหม่
เออซื้อคันใหม่ ปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็คือช่วงนี้โรงเรียนโทไว้โรงเรียนป.โทเสาร์อาทิตย์ <laughs> มันไม่มีเวลาขับเลยปกติแล้วคือถ้าเดินทางด่วนนะเย็นวันศุกร์ผมออกหรือเช้ามืดวันเสาร์เนี่ยผมออก แต่เนี้ยคือเสาร์อาทิตย์มานั่งเรียนอย่างเดียวแล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปไหนก็ตัดสินใจปล่อยน้องไปดีกว่า นี่คือสาเหตุสำคัญเลยที่ปล่อยรถนะครับ น้องมาจาก อุดร ขับรถมาเมื่อคืนแล้วก็ มานอนรีสอร์ทเมื่อเช้าแล้วก็ทักมา ปุ๊บปั๊บครับใช้เวลาซื้อขายอยู่ประมาณ 30 <laughs> นาทีเอง คลิปสุดท้ายแล้ว งอแงงอแง ไปแล้วครับ เรียบร้อยกับอุดรนะ ก็ ไปอยู่เจ้าของใหม่ไม่ดื้อ นะครับใครที่ได้ไปก็ ฝากมาบอกไว้เลยว่าผมดูแลเป็นอย่างดีมาก นะครับเอาไปช่วยเอาไปดูแลต่อ โอเคสำหรับคลิปนี้ หมดแค่นี้ช่องเราก็ไม่รู้จะเอารถ คันไหน น่าจะเป็นรถตู้แหละไม่งั้นก็หาวิธีการอย่างอื่นตอนนี้ยังนึกไม่ออกเอาเป็นว่าเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าดีกว่า สำหรับคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ